พบกับซินแสเป็นหนึ่งในรายการฮวงจุ้ยนอกตำราวันนี้อาจารย์มานอกสถานที่เจอกันที่วัดโพธิ์ค่ะ อาจารย์เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วมาขอพรผลปรากฏว่าอาจารย์ได้รับพรที่ดีกลับไปเลยอยากจะมาแชร์สิ่งดีๆให้สำหรับทุกคนค่ะ เขาเชื่อกันว่าประตูเนี่ยสามารถใครที่มีเคราะห์ สามารถ
ใช่ใช่ครับ
ล้างเคราะห์ล้างปัญหาต่างๆหรือใครรู้สึกไม่สบายใจหรือใครอยากพลิกชีวิตเนี่ยประตูนี้สามารถสร้างความเป็นมงคลให้กับเราได้
ครับ
เปิดโชคชะตาดวงดาราจันทราที่ส่องแสงให้พบพลังนำทางความทะยานที่มันเพียรจะเปลี่ยนชีวิตทุกๆคนให้พบวันสดใสคิดดีทำดีมีมานะรวมจิตใจให้เป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวงซินแสเป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวงซินแสเป็นหนึ่งฮวงจุ้ยสายดวง ซินแสเป็นหนึ่ง
สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรค่ะวันนี้นะคะเรามาในรายการนะคะฮวงจุ้ยนอกตำราค่ะวันนี้อาจารย์พามานอกสถานที่นะคะวันนี้อาจารย์อยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าวัดโพค่ะอาจารย์เคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งค่ะแล้วมาขอพรผลปรากฏว่าอาจารย์ได้รับพรที่ดีกลับไปเลยอยากจะมาแชร์สิ่งดีๆให้สำหรับทุกคนค่ะที่สำคัญวันนี้นะคะอาจารย์ไม่ได้มาเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะเพราะอาจารย์จะไม่ทราบข้อมูลเยอะเท่ากับท่านนี้ค่ะคุณลุงกาลเวกหรือไกด์แนะนำเราวันนี้สวัสดีคุณลุงค่ะ
สวัสดีครับผมลุงกาละเวกแพรแก้วครับเป็นมัคคุเทศก์ประจำอยู่วัดโพครับ
นะ อาจารย์ต้องบอกแบบนี้นะคะมีเรื่องเล่าค่ะคุณลุงขา
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยอาจารย์เสร็จภารกิจแล้วก็รีบมาผมปรากฏว่าเป็นช่วงเย็นนะพอช่วงเย็นปั๊บเอ๊ะดิฉันไม่รู้ข้อมูลเลยสำคัญที่สุด <laughs> มาทุกสถานที่เนี่ยเราต้องมีผู้รู้แล้วมาเจอคุณลุง
ครับ
นั่งอยู่ตรงประตูพอดี
ครับพอดีเลย
แล้วก็ถามคุณลุงว่าคุณลุงขามีใครแนะนำได้บ้างคุณลุงบอกว่าผมเองนี่แหละครับ
ครับผม
ผมมาตั้งแต่เช้าแล้วยังไม่มีคิวเลย
ครับ
บังเอิญเลยเป็นจุดเริ่มต้นการปะแหมกันนะคะ
ต้น ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
คุณลุงกาลเวกคะขออนุญาตถามนะคะคุณลุงกาลเวกเนี่ย
ครับผม
เป็นอาชีพไกด์อยู่ณสถานที่วัดโพเนี่ยกี่ปีแล้วคะ
ก็ประมาณสี่สิบสองปีครับ เป็น
สี่สิบสอง
เป็นมัคคุเทศก์สี่สิบสอง
ปี
ปีครับ
เป็นมัคคุเทศก์สี่สิบสองปีหรืออยู่
อยู่ในวัดโพเนี่ยตั้งแต่สี่สิบสอง
รวมแล้วสี่สิบสองปี
ปี ตั้งแต่เด็กอะครับ
อ๋อแสดงว่าคุ้นชินกับในแต่ละจุดในแต่ละสถานที่ดีเลยพอสมควร
ครับครับ
โอ้โห
หลับตาเดินได้ในวัดโพเนี่ย
อ่านเลิศชอบคำนี้ค่ะชอบหลับตาเดินได้ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปเราจะให้ลุงกาลเวทหลับตาเดินค่ะท่านผู้ชม
ครับ
<laughs> นะฮะ
<laughs>
อย่างที่บอกครับว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะให้เทปเนี่ยเป็นเทปพิเศษเพราะเป็นต้นปีของความสิริมงคล
ครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ดีๆต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่อาจารย์รู้สึกได้เลยว่าเรามาแล้วเนี่ยเราได้รับสิ่งดีๆกลับไปลุงกาลเวกแนะนำอาจารย์ในแต่ละจุดเนี่ยเรากลับไปเราสักการะเราขอพรทราบไหมคะว่าท่านผู้ชมขา
ครับ
ลุงกาลเวกขา
ประสบผลสำเร็จ
อาจารย์เนี่ยต้องบอกว่าเราได้กำลังใจก่อน
<laughs> อ๋อในกำลังใจในพลังใจ energy energy ก็เลย
ได้พลังใจดีในการสู้ ชีวิตต่างๆผลปรากฏว่าได้ข่าวดีในหลายๆเรื่องดังนั้นไม่ได้แล้วล่ะค่ะอาจารย์จึงต้องให้ลุงกาลเวกเนี่ยแนะนำท่านผู้ชมหลายท่านเนี่ยวันเนี้ยเราจะไปไหนบ้างเราจะเริ่มต้นยังไงเผื่อท่านผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอยากจะมาสักการะอยากจะมาไหว้ณวัดโพแห่งนี้ต้องทำอย่างไรบ้างต้องให้ลุงกาลเวกแนะนำค่ะ
ครับ ครับ ครับผมจุดแรกก็ต้องขออนุญาตเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก่อน
ดีเลยค่ะ ค่ะ
หรือว่าสักการะทัดก่อน
อ๋อโอเคแสดงว่าจุดแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขออนุญาตและสักการะใช่ไหมคะจะเป็นที่ไหนนั้นอย่างไรไปกันเลยค่ะลุงกาลเวกขา
ครับ ครับเชิญเลยครับ
และจุดนี้นะคะเป็นจุดแรกค่ะที่เราจะต้องเข้ามาสักการะก่อนที่จะไปในแต่ละจุดค่ะแต่อาจารย์มีคำถามคุณลุงขา
ครับ
ทำไมจะต้องเป็นจุดแรกคะ
เพราะว่าเราเดินเข้ามาในวัดโพเนี่ยจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญ จะต้องขออนุญาต
ค่ะ อื
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยตรงนี้ต้องบูชาเสด็จเตี่ยก่อนเพราะศาลอันเนี้ย
ม ค่ะ ค่ะ
เราย้ายหรือนำมาจากนางเลิ้ง ตอนที่เขาสร้างสนามม้า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอามาฝากวัดโพไว้
อ๋อ
เลยทุกวันนี้ก็กลายเป็นสมบัติของวัดโพเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คนวัดโพหรือพิธีกรรมในวัดโพจะเริ่มต้นได้ก็ต้องมาขออนุญาต
ค่ะ ค่ะ ในจุดนี้ก่อน
ในจุดนี้ก่อนครับ
เพื่อการเปิดทางต่างๆอาจารย์เชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านค่ะมาณวัดโพเนี่ยหลายท่านไม่ทราบเนาะ
ครับ
หลายท่านอาจจะเดินเข้ามาแล้วก็สักการะในจุดอื่นๆดังนั้นวันนี้ค่ะเรามีผู้รู้และกูรูนะคะแนะนำในจุดแรกซึ่งจริงครั้งที่แล้วเนี่ยที่อาจารย์มีโอกาสมาก็เจอคุณลุง
เดินเดินผ่านเลย ครับ <laughs> ครับ
คุณลุงก็บอกว่าให้จุดนี้ก่อนในการขอพรเราก็อ๋อจริงๆทุกที่เนี่ยจะต้องมีการเปิดทางนะคะซึ่งเรามาจุดนี้เป็นจุดแรกแล้วหลายๆท่านเวลามาค่ะมาณจุดนี้จุดแรกเนี่ยเขาต้องเตรียมอะไรมาบ้างคะคุณลุงขา
ครับในการขอพร เปิดทางครับ ครับ ส่วนมากก็ จะเตรียมดอกกุหลาบสีแดงห้าดอก
ดอกกุหลาบสีแดงห้าดอก
ธูปห้าดอก
ธูปห้าดอก
มาสักการะมาขอพรและก็มาขอเปิดทางในทางในการที่จะเดินไปจุดมงคลอื่นๆ
ค่ะ อ่าดีแล้วของเหล่านี้เนี่ยที่นี่มีหรือเราเตรียมมาจากบ้าน
เราเตรียมมาจากบ้านก็ได้ที่นี่เขามีดอกบัวให้อยู่มีธูปเทียนให้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ โอเคก็คือมีครบ นะคะบางทีเราอาจจะเตรียมมาเช่นในเรื่องดอกกุหลาบสีแดงนะคะห้าดอกอีกครั้งดอกกุหลาบสีแดงห้าดอกธูป
ครับ ครับดอกครับผม ธูปห้าดอก
ห้าดอกนะคะดีจังเลยดังนั้นพอมาแล้วปั๊บก็จะเข้าไปสักการะได้โดยการจัดเตรียมสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ สบายสบายถ้าแต่งตัวสุภาพสบายสบายเพราะวัดโพเป็นคล้ายๆเมืองสวรรค์แต่งตัวให้สวยให้หล่อเขาไว้
นะคะแบบสบายๆอ่า ค่ะ อ่า แต่จริงๆอาจารย์เห็นป้ายว่าห้ามใส่ขาสั้น
ครับห้ามใส่ขาสั้น
ถูกไหมสุภาพสตรีห้ามใส่ขาสั้น
ครับ
ห้ามเว้า
ห้ามเว้าห้ามใส่ขาสั้นห้าม
แต่ผู้ชายสามารถสั้นได้
แต่ว่าไม่สั้นมากครับสั้นได้แต่ไม่สั้นมากคือดูแล้วก็
อ๋อ โอเค
ทางที่เขาเช็คอินเนี่ยให้ให้เข้าได้ก็คือโอเค
ค่ะ ค่ะ ดีจังเลยเรารู้ธรรมเนียมปฏิบัติถามอีกหนึ่งข้อคุณลุงขา
ครับ ครับผม
จุดทางเข้าเนี่ยมีจุดเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีจุดเดียวครับ
มีจุดเดียวดังนั้นเนี่ย
ช่วงโควิด
เป็นจุดจุดเดียวณสถานที่แห่งนี้ดังนั้นมาวัดโพธิ์ปั๊บจะต้องผ่านมาจุดนี้เดินเข้ามาปั๊บฝั่งซ้ายมือเราจะต้องเปิดทางที่นี่ก่อน
ครับ ครับผม ครับผม
ไหนๆก็มาแล้วค่ะท่านผู้ชมขาเดี๋ยวเราจะให้คุณลุงเนี่ยนะคะพาเราไปนะคะเปิดทางค่ะทำอย่างไรคุณลุงพาไปได้เลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
เราขอพรเสด็จเตี่ยในจุดที่หนึ่งเพื่อเปิดทางเป็นสิริมงคลแล้วค่ะเราจะต้องไปจุดที่สองกันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปพระวิหารทิศปัญจวัคคีย์
ค่ะ
จะไปบูชาพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์
อืมดีเลยค่ะ
จุดที่สอง เพื่อจะเอาพลังตรงนั้นน่ะพลังที่เราบูชาบุพการีพ่อแม่เปรียบดังพระอรหันต์เนี่ย
ค่ะ
มาเสริมให้เรามีพลังในการที่จะขอพรในวันนี้ให้สำเร็จผลด้วย
ดีเลยค่ะสาธุสาธุสาธุไปกันเลยค่ะ
ครับ
อันนี้เราเห็นมีคนมาสักการะด้วยค่ะ
มาสักการะครับอันนี้เป็นฤาษีคล้ายๆว่าเป็น บิดาแห่งการแพทย์หรือเป็นต้นแบบ
อ๋อ ค่ะ
ในการเรียนนวดวัดโพ
ค่ะ
พระฤาษีของวัดโพเนี่ย
แสดงว่าคนที่มาสักการะเนี่ยอาจจะมีสองสิ่งสิ่งที่หนึ่งก็คือมาบูชาครู
มาบูชาครูครับ
นะคะอย่างที่สองคืออาจจะขอพรในเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยเจ็บเมื่อยต่างๆเนาะ
สุขภาพ ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์
โอ้โหเห็นแล้วไหมคะเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าความศรัทธาของคนเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆดีจังเลย
ครับ นะ ใช่ ฤาษีวัดโพมีทั้งหมด แปดสิบท่าแปดสิบสองตน
ค่ะ
มาในสมัยรัชกาลที่สามพระองค์ท่านก็ให้เอาเนื้อดีบุกผสมเข้าไป
ค่ะ
ดีบุกกับสังกะสีทำให้แข็งแกร่งขึ้น
ค่ะ
เนี่ย
อ๋อก็เลยทำให้เราได้เห็นอยู่ทุกวันนี้
ครับผม
ดีเลยค่ะ
อันนี้เป็นจารึกเนี่ยเป็นจารึก
เขาเรียกว่าจารึก
จารึกของวัดโพ
ค่ะ เป็นจารึกของวัดโพธิ์
ในสมัยรัชกาลที่สาม
อืม
จารึกให้เป็นคล้ายๆว่า มหาลัยมหาลัยเรียกว่า University in the Stone
อ่าฮะ
อ่าครับบอก <laughs> ฝรั่งจะบอกกัน
สำหรับใครที่จะมาชมก็สามารถมาได้นะคะ
ครับผม
ไปเลยดีไหมคะมาเลย
ครับเชิญเลยครับ
สำหรับจุดที่สองนะคะเป็นจุดที่มีความสำคัญยังไงคุณลุงขา
จุดที่สองก็คือเป็นจุดที่จะต้องบูชาพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือผู้มีพระคุณ
ค่ะ ค่ะ
เป็น พระวิหารทิศปัญจวัคคีย์เป็นสัญลักษณ์ของวันอาสาฬหบูชาครับ
ดังนั้นเนี่ยจุดนี้ก็เป็นจุดที่สองที่เราจะต้องมาขอพรจุดแรกคือเป็นการเบิกทาง
ครับผม
จุดที่สองเนี่ยแกนหลักสำคัญคือเราขอเพื่อที่จะ
คือ ให้ให้มีพลังเพราะว่าเราต้องบูชาพระคุณของพ่อแม่
ค่ะ
พ่อแม่เนี่ยเปรียบดังพระอรหันต์
ค่ะ
เราต้องเอาเอาอำนาจตรงนั้นน่ะเอาเอาพลังตรงนั้นน่ะเอามาเสริมให้เรามีพลังในการขอจุดต่อๆไปให้สำลิดผล
ค่ะ อื มดีจังเลยดังนั้นเริ่มกันเลยค่ะ
ครับผมเชิญเลยครับ
ค่ะเรายืนตรงจุดไหนคะ
ครับ เราต้องยืนตรงนี้แล้วครับเพราะว่าจุดบริเวณตรงนี้เป็นใต้ ซุ้มพระมงกุฎ
ค่ะอ๋อ
จะเป็นมงคลต่ออาจารย์ด้วย
จริงๆต้องบอกแบบนี้ว่าปกติโดยส่วนใหญ่ค่ะท่านผู้ชมขาใครที่มาสามารถเข้าไปสักการะด้านในได้นะคะแต่ของเราเองด้วยเวลากรอบต่างๆเราเลยขออนุญาตสักการะตรงนี้เพื่อเป็นแนวทางให้สำหรับท่านผู้ชมค่ะพร้อมเลยไหมคะ
ครับ ครับ ครับครับ ตรงนี้ ครับผม พร้อมเลยครับอายืนใกล้ๆตรงนี้ครับตั้งนะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโม
ท่านผู้ชมคะในแต่ละจุดเนี่ยให้เราตั้งจิตอธิษฐานนะคะตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งดีๆว่าขอบารมีขอพรต่างๆบางทีพระคาถาเราอาจจะไม่ได้จำเนาะแต่ขอในเรื่องราวต่างๆผ่านการตั้งจิตแค่นี้นะคะเราก็สามารถเปิดทางได้เช่นกันดังนั้นเราไปจุดต่อไปกันเลยค่ะ
ครับผม ครับเชิญเลยครับ
โอ้โหมาจุดนี้เราเจอสิงโตจีนอาจารย์เรียกถูกไหมคะ
ครับผม ครับสิงโตคาบแก้วเป็นสิงโตของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
ค่ะ
คนปลุกเสกก็กรมพระปรมานุชิตชิโนรส
อ๋อ
พระองค์ท่านเป็นคนปลุกเสก
ค่ะ
วัดโพเป็นสัตว์มงคลจีนเนี่ยคนไทยเข้าใจว่าเป็นปีเสียแต่จริงๆเป็นสิงโต
ค่ะ จริงๆไม่ใช่ เป็นสิงโต
เป็นสิงโตเป็นสัตว์มงคลจีน
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยจุดเนี่ยมีใครเข้ามาขอพรหรือว่ามาขออะไรได้บ้างไหมคะ
ส่วนมากจะมาสัมผัสให้มีพลังให้มีสุขภาพแข็งแรง
อ๋อสัมผัสตรงไหนคะ
อ่าสัมผัสตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
แล้วก็ท่องตามเราต้องเป็นเพื่อนเขาก่อน
ค่ะ
ตัวข้าคือ
ตัวข้าคือ
ราชสีโห
ราชสีโห
ตมัดถัง
ซึ่งจุดนี้คุณลุงกาลเวกก็แนะนำหลายท่านเนี่ยมาทำลักษณะแบบนี้
ครับ
ซึ่งเชื่อว่าหลายคนได้รับพลังที่ดีไปเหมือนที่เราได้สัมผัสเมื่อครู่
ครับ ใช่ครับ
อยากให้ท่านผู้ชมมาลองจังเลยค่ะจะได้รู้สึกเหมือนอาจารย์มีพลังในสิ่งที่เรารู้สึกว่า บางอย่างอะ
แข็งแรงครับ
ใช่ค่ะไปเราไปจุดต่อไปกันเลยค่ะ
ครับเชิญเลยครับ
คุณลุงขาอุ้ยจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์เห็นในโซเชียลหรือว่าเห็นหลายคนเนี่ยมาชักภาพที่เนี่ยจุดนี้เป็นจุดสำคัญยังไงคะ
ครับ อันนี้เป็นพระระเบียงชั้นนอกมีพระพุทธรูปทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสี่องค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพระองค์ท่านให้อัญเชิญมาจากหัวเมืองฝ่ายเหนือ
ค่ะ ค่ะ
เช่นพิษณุโลกสุโขทัยสวรรคโลก
ค่ะ
แล้วก็ลพบุรีและพระนครศรีอยุธยาตอนที่นำมาเป็นซากพระพุทธรูปพระองค์ท่านก็ให้
อืม ค่ะ
หล่อหลอมขึ้นมาใหม่ลำตัวให้เท่าๆกันและมาประดิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
รายล้อมเขตพระอุโบสถ
ค่ะ
จะมีพระระเบียงชั้นนอกกับพระระเบียงชั้นใน
ค่ะ
อย่างชั้นนอกสองร้อยสี่สิบสี่องค์ชั้นในมีหนึ่งร้อยห้าสิบองค์
ค่ะ โอ้โห
สามร้อยเก้าสิบสี่องค์ทั้งหมด
เมื่อครูแอบได้ยินคำว่าซากขององค์พระพุทธรูปเนี่ยแสดงมาแต่ละองค์เนี่ยยังไม่สมบูรณ์
ยังไม่สมบูรณ์ครับ
หลังจากนั้นก็ได้รับการ
การบูรณะสร้างซ่อมแซมขึ้นมาใหม่ต่อพระเศียรต่ออะไรเงี้ย
ดูบูรณะ อ๋อ แสดงว่าหลายคนที่มาสักการะณวัดโพเนี่ยในแต่ละจุดจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญที่เราจะมาขอความเป็นสิริมงคลเนี่ยเฉพาะในส่วนชั้นนอกก่อนเนาะ
ขึ้นมาใหม่ ครับ ครับผม
มีทั้งหมดกี่พระองค์อะคะ
สองร้อยสี่สิบสี่องค์
สองร้อย
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในสมัยโบราณ
โอ
จากสุโขทัยจากสวรรคโลกจากศรีสัชนาลัยเนี่ยเป็นพระพุทธรูปที่ว่าสมัยก่อนเนี่ยศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอัญเชิญมาไว้ที่วัดโพจริงๆแล้วอัญเชิญมาทั้งหมด
้ ค่ะ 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 โอ้โห
หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด องค์
ค่ะ
แล้วก็บรรจุในวัดโพนี่ก็ประมาณ
อืม
แปดร้อยเจ็ดสิบสององค์เหลือนั่นก็อุทิศถวายวัดอื่นไปบ้าง
ค่ะ ดีจังเลยแสดงเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนที่มีโอกาสมาท่านผู้ชมขามาแล้วเนี่ย
ครับผม ครับ
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เดินมาแล้วขอสักการะขอพรต่างๆ เชื่อว่าจะมีพลังที่ดีค่ะ
ครับ
คุณลุงขาอีกจุดหนึ่งที่ไหนคะ
ก็ด้านในครับ
ไปเลยค่ะ
พระอุโบสถ
และจุดนี้สวยงามมากเลยค่ะเราเรียกพระอุโบสถเรียกถูกไหมคะคุณลุง
ครับ พระอุโบสถถูกต้องครับพระ
อืม
อุโบสถเพราะว่าสร้างโดยกษัตริย์เราต้องเรียกว่าพระอุโบสถ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผม
ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงคุณลุง
ก็พระอุโบสถหลังนี้จริงๆแล้วสร้างในสมัยรัชกาลที่หนึ่งและสามสิบปีต่อมา
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านก็สร้างขยายใหญ่ขึ้น
ค่ะ
คือให้รื้อของเก่าทิ้งแล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ ค่ะ
คนที่รับราชโองการในการสร้างก็คือพระองค์เจ้าคเนจรพระโอรสของรัชกาลรัชกาลที่สามเป็นคนสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็จะมี
ค่ะ
สัตว์มงคลสัตว์มงคลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวคือสางแปลง
อื ม ค่ะ ก็คือคู่นี้เลยเป็นสางแปลง
คู่นี้เลยสร้างหมดอยู่หน้าประตู
ทำไมถึงมีที่มาของว่าสางแปลงครับคุณลุง
สางแปลงก็คือสัตว์ผสมเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์มงคลเป็นสัตว์ในป่าหิมพานต์
ค่ะ
เนี่ยเวลาเราจะเดินเข้าพระอุโบสถเนี่ยเราต้องสัมผัสท่านก่อนเนี่ยเพื่อให้เป็นสิริมงคลต่อตัวเราเอง
อ๋อ ขออนุญาตถามนะคะทุกจุดในวัดโพเนี่ยเราสัมผัสได้
ครับผม ครับผม
ถ้าบางอย่างที่สัมผัสไม่ได้เขาจะเขียนว่าห้ามสัมผัส
ห้าม ครับผม
แต่แสดงว่าคู่นี้เราสัมผัสขอความเป็นสิริมงคลได้
เพราะว่าศาลคู่นี้หรือศาลในวัดโพเนี่ยเขาปลุกเสกปลุกเสกด้วยมนตราแต่นี้ว่าเราเดินเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องจับท่านด้วยมนตราเช่นเดียวกันเขาจะทำงานทันทีเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อมีมนตราแนะนำไหมคะ
จะทำให้เรา อ่าครับมีครับ คือเราต้อง สัมผัสท่านด้วยมนตราเพราะก็ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมนตรา
ค่ะ อืม
เราจับเลยครับจับตรงไหนก็ได้
ค่ะ มีจุดข้อห้ามไหมคะ เพราะถ้าเกิดเป็นบางสถานที่ที่เป็นเมืองจีนเนาะ ห้ามจับปาก ห้ามจับตรงนั้น ตรงนี้สามารถจับตรงไหนได้บ้าง
ครับ ตรงตรงนี้ก็เขาก็ห้ามอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็สามารถที่จะเป็นเพื่อนเขาได้เวลาเราเข้ามายืนใกล้ๆเขา
อ๋อ ได้เลยค่ะ อ่ะ ต้องทำยังไงคะคุณลุง
ก็คือ กระท่องกระจับตอนนี้เขาอนุญาตให้จับแล้วก็จับได้จับแล้วก็ท่องตัวข้าคือ
จับ ตัวข้าคือ
ราชสีโห
ราชสีโห แสดงว่าคาถาเหล่านี้คุณลุงก็ได้รับสืบมาอีกทีหนึ่ง
ครับผม
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ มาณสถานที่แห่งนี้เราได้รู้วิธีการได้รู้บางอย่างที่เชื่อว่าหลายคนถ้ามาแล้วลองทำตามดูแล้วจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นค่ะ
ครับ
ส่วนกำแพงแก้ว
กำแพงแก้ว
อาจารย์เห็นมีลวดลายต่างๆประวัติความเป็นมาเป็นยังไงีคะ
ก็จะม จะมีภาพมงคลจีน
ฮะ
จะมีภาพมงคลจีนเป็นสัญลักษณ์มงคลของวัดโพ
ค่ะ
เพราะว่าวัดโพเนี่ยจะมีศิลปะจีนไทยฝรั่งผสมกันอยู่
ค่ะ ในลวดลายต่างๆเนี่ยโดยส่วนใหญ่จะสื่อถึงอะไรคะคุณลุงคะ
สื่อของความให้เป็นมงคลมาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เป็นให้เป็น
อ๋อมีความเป็น
ให้มงคลมีติดตัวกลับบ้าน
อ๋อ ถ้าเปรียบเสมือนฮวงจุ้ยก็เป็นฮวงจุ้ยที่เดินเข้าออกแล้วก็จะมีความเป็นมงคลนั่นเอง
ใช่ครับถูกต้องครับ
ดีจังเลยค่ะ นี่เพียงแค่จุดรายละเอียดที่เราเดินเข้ามาในแต่ละจุดนะคะ
ครับ
ยังมีความแบบมีความสำคัญมีพลังที่รู้สึกว่าเราสามารถจะไปสู้เพื่อความเป็นมงคลได้นี่ถือดีจริงๆ
ใช่ครับถูกต้องครับอาจารย์
จุดต่อไปจุดไหนดีคะคุณลุงคะ
คือไหว้เท้าจตุโลกบาลที่พระปราง
โอเค
ปรางเขมร
ไปกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ เราจะไปบูชาเท้าจตุโลกบาล
อ๋อ
บูชาเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่
ค่ะ
เนี่ย
ทั้งสี่ทิศ
ทั้งสี่ทิศเลย
อื
เนี่ยเราจะมาบูชากันบริเวณนี้เนี่ยด้านทิศเหนือก็คือท้าวกูเวนหรือท้าวเวสสุวรรณ
ม ค่ะ นี่คือจุดของท้าวเวสสุวรรณ
อันนี้อาริบู
แสดงจุดเนี่ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เมื่อเราเดินทางมาปั๊บเราจะเจอทั้งสี่ทิศ อีกจุดหนึ่งคือตรงไหนคะ
อันนี้เป็น เทวดาหรือท้าวจตุโลกบาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกัน
อ๋อ โอเค
เวลาสร้างจะไม่ใช่สร้างเป็นปางยักษ์จะเป็นปางเทวดา
ค่ะ อ๋อ
ปกติแล้วท้าวเวสสุวรรณเนี่ยส่วนมากจะเป็นปางยักษ์
ใช่ใช่ใช่เราจะเห็นแบบนั้น
แต่อันนี้เป็นเทวดาเพราะสร้างโดยกษัตริย์
อ๋อ จริงๆต้องบอกท่านผู้ชมขาถ้ามีโอกาสได้มายืนอยู่ตรงนี้กับอาจารย์เนี่ยเราจะรู้สึกถึงความงดงามพลังหรือสิ่งที่เรารู้สึกว่ามีความเป็นมงคลนะฮะดังนั้นจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่อาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาแล้วก็มาสัมผัสขอพรทั้งสี่ทิศให้เราก้าวหน้าก้าวไกลมีสิ่งต่างที่ดีกับชีวิตค่ะ
ครับ ใช่ครับครับ
มีจุดไหมคุณลุงขาไปจุดไหนกันต่อ
ก็ประตูเฮงหรือประตูหกตอนนี้เราจะไปประตู
มาเลยค่ะ อันเนี้ยชอบมากต้องบอกอันเนี้ยชอบมาก
อันนี้เป็นสัญลักษณ์มงคลของวัดโพ
สำหรับจุดนี้ค่ะ ต้องบอกเลยว่าอาจารย์มาในครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นจุดสำคัญมาก แล้วต้องบอกว่า เรารู้สึกเราเราเราชอบมากโดยส่วนตัวค่ะ อีกครั้งค่ะคุณลุงขาจุดนี้เป็นจุดสำคัญยังไงคะ
ครับผม เป็นประตูเฮงครับเป็นประตูเฮงของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่านสั่งทำมาจากเมืองจีน
ค่ะ
เป็นประตูมงคลประตูสวรรค์ของวัดโพตั้งอยู่ที่หน้าพระอุโบสถของวัดโพและก่อนที่เราจะไปบูชาพระโลกนาถเราก็จะต้องทำพิธี
อืม ค่ะ
ทำพิธีเขาเรียกว่าเข้าประตูเฮง
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ฮกลกซิ่วเป็นสัญลักษณ์มงคลของคนจีนเขา
โอ้โฮ ค่ะ ทำไมถึงเรียกว่าประตูฮกลกซิ่วเรามองจากสัญลักษณ์ตรงไหนคะคุณลุง
เพราะ ข้างบนเขาจะเขียนคำว่าฮกนะตัวข้างบนจะมีอักษรเขียนคำว่าฮก
อ๋อ
หูลู่โซ่แล้วก็จะมีมังกร
ค่ะ ค่ะ
แล้วจะมีแกะสลักนะตอนที่พระเจ้าจิวบุญอ๋อง
ค่ะ
ไปเชิญตัวเกียงจูแหยมาเป็นกุนซือ
ค่ะ
หรือหรือเรียกว่าพงศาวดารจีนเรื่องห้องศิลป์
ค่ะ
เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของ ฮกลกคืออำนาจบารมีวาสนา
ค่ะ
ความมั่งคั่งร่ำรวยหรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นประตูเกียรติยศของข้าราชการไทยก็ได้
ค่ะ อื
หรือเป็นประตูเฮงสำหรับพ่อค้าประชาชน
ม ค่ะ ประตูฮกลกซิ่วจึงเป็นประตูที่มีความสำคัญจริงต้องบอกทางคุณลุงว่าอาจารย์เนี่ยเป็นคนท่องเที่ยวเดินทางไปอ่าสายจีนนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ต่างๆเนี่ยเพื่อไปสักการะไปอ่าศึกษาวัฒนธรรมต่างๆเรื่องฮวงจุ้ยก็ดีเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
จริงๆประตูลักษณะเนี่ยเป็นมงคลเขาเชื่อกันว่าประตูเนี่ยสามารถใครที่มีเคราะห์ สามารถ
ใช่ใช่ครับ
ล้างเคราะห์ล้างปัญหาต่างๆหรือใครรู้สึกไม่สบายใจหรือใครอยากพลิกชีวิตเนี่ยประตูนี้สามารถสร้างความเป็นมงคลให้กับเราได้อันนี้จริงไหมคะ
ครับ อืม ครับจริงครับเป็นประตูมิติบริเวณนั้นจะเป็นมิติถ้าเกิดเราทำพิธีลอดผ่านไปเดินผ่านไปเนี่ย
ค่ะ
ชีวิตจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี
อ๋อดีจังเลย
ครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นบริเวณหน้าพระอุโบสถวัดโพเลยเป็นตั้งเขาออกแบบมาแบบว่า
ค่ะ
ให้อยู่หน้าพระอุโบสถเสร็จปุ๊บเดินลอดเข้าไปเสร็จปุ๊บจะไปเจอพระโลกนาถศาสดาจารย์มีความสูงสิบเมตรเป็นปางอภัยหรือปางห้ามพระแก่นจันทร์
ค่ะ อืม ค่ะเอาละค่ะเรารู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาของประตูเฮงหรือประตูฮกลกซิ่วกันแล้วค่ะเรามาสู่ปฏิบัติการในการที่จะเดินเข้าประตูต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องขอขมาอนุญาตคนที่จะนำเข้าก่อนคือผมเนี่ยต้องขอขมาอนุญาตอาจารย์ก่อนที่เราจะเข้าประตูเฮง
อ๋อ ค่ะ แสดงว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะต้องมีเอ่อข้าราชการหรือคนที่มีความรู้นะคะเพื่อจะนำพิธีต่างๆอ๋อ
ครับผม คล้ายๆว่าเจ้านายชั้นสูง หรือ ข้าราชการชั้นสูงสมัยก่อนเนี่ยจะมาทำพิธีเข้าประตูเฮง
ค่ะ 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 แต่ก็ง่ายๆคือท่านผู้ชมขาใครที่มาปั๊บก็อาจจะมายืนตรงจุดนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานดีๆบอกข้าพเจ้าอาจจะขออนุญาตต่างๆเพื่อเดินเข้าไปเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองอ่ะคุณลุงเริ่มกันเลยค่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับผม ผ่านประตูแห่งมาแล้วเราก็จะมาบูชาพระโลกนาถศาสดาจารย์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในสมัยอยุธยา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การจะทำกิจการอะไรก็แล้วแต่ในสมัยอยุธยา ก็จะมาขอพรให้สำลิดผล
อื
จนถึงปัจจุบัน และที่ว่าโด่งดังที่สุดก็คือขอบุตรได้
ม สำหรับจุดนี้เนี่ยเราขอเรื่องบุตรได้ด้วยท่านผู้ชมขาใครหลายคนนะคะ อยากจะขอบุตรธิดา ขอความแบบขอเรื่องลูกอะค่ะใครที่รอความหวังอยู่ลองมาดูนะคะ อาจารย์เชื่อว่าอาจจะมีโอกาสสมหวังที่ดีค่ะ อื
อ่ะพนมมือเลยครับอาจารย์
ม ได้เลยค่ะ
ครับผม สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกรรม วันนี้มาเนี่ยได้หลายจุดได้แต่ละจุดเนี่ยมีเรื่องราวต่างๆที่ดีมาก
ครับ
จะมีอีกหนึ่งจุดที่คุณลุงจะแนะนำชื่อจุดว่าอะไรครับคุณลุงคะ
พระพุทธไสยญาติ ไป
อืม
ขอขมากรรมหรือถ่ายถอนหรือตัดกรรม
สำหรับใครที่อยากจะขอขมากรรมไถ่ถอนเรื่องราวต่างๆ อยากจะหลุดพ้นว่างั้น ดีค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ดีค่ะ ไปกันเลยค่ะ
<laughs> ครับผม
ติดตามตอนต่อไปได้ที่ YouTube Channel ช่องซินแสเป็นหนึ่งค่ะ และเรื่องราวที่น่าสนใจตามช่องทางอื่นของอาจารย์ได้เลยนะคะ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจอาจารย์ด้วยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง